การต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้าน เพราะหน้าที่ของฝ่ายปกครองคือทำให้ประชาชนทุกข์น้อยลงสุขมากขึ้นกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
สนับสนุนโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยปภ.ห่วงใยความปลอดภัยคนไทยทุกคน
เดินตามรอยเท้าพ่ออย่างพ่อเพียง
เมื่อก่อนเป็นที่นาแล้วก็เป็นที่ลุ่มมากนะครับเวลาทำนาเนี่ยต้องใช้เรือเข้าไปเกี่ยวซึ่งตอนหลังก็ปรับเปลี่ยนเป็นโคกหนองนาปลูกพืชแบบผสมผสานเป็นไม้ผลพืชผักปลูกไว้กินบ้างก็จะปลูกครบตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหลังจากที่เราแจกญาติพี่น้องของเราเหลือมากๆเนี่ยเราก็เอาไปแปรรูปแล้วขายเราสามารถลดค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพได้ที่นี่จะมีแบบสีเขียวทั้งแปลงมองไปทางไหนเป็นสีเขียวซึ่งไม่มีมลพิษร่างกายเราแข็งแรงขึ้นจริงๆความตั้งใจที่จะทำการเกษตรเนี่ยนะครับอยากจะสืบทอดวิถีของปู่ย่าตายายที่บรรพบุรุษเราซึ่งมันเลือนหายไปเพื่อจะได้สืบทอดไปให้ลูกหลานของเราในภายภาคหน้าครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมครับพบกับรายการ Triple M Magazine on Air รายการดีๆที่นำเสนอสาระเรื่องราวที่น่าสนใจรวมไปถึงการติดตามวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนที่มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงรวมถึงโคกหนองนาโมเดลมาปรับใช้ดำเนินชีวิตจนเป็นวิถีสร้างความสุขอย่างยั่งยืนนำเสนอเป็นประจำ 13:35 น.ถึง 14 น.ทางททบ 5 ทุกๆวันอาทิตย์กับดิฉันไลลาอินทรผลนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเริ่มต้นเปิดรายการเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความร่วมมือระหว่าง 3 ประเทศนั่นก็คือประเทศไทยกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและจีนในการส่งออกผลผลิตทางการเกษตรผ่านทางรถไฟประเทศไทยไปที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและจีนรายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
บริษัท ICL International จำกัด ร่วมกับบริษัท Exim Logistics and Service จำกัดประเทศลาว และบริษัท 12 ปันนาซินเถิงโลจิสติกจำกัดประเทศจีน ขนส่งผลผลิตทางการเกษตรผ่านทางรถไฟจากไทยไปจีน ปลายทางที่เมืองกวางโจว ปักกิ่ง และเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน โดยผลผลิตทางการเกษตรที่ส่งไปยังประเทศจีนในครั้งนี้ ประกอบด้วยผลิตผลทางการเกษตรจำนวน 35 ตู้ น้ำหนักรวม 609 ตัน มีต้นทางจากสถานีมาบตาพุดจังหวัดระยอง ไปยังสถานีรถไฟหนองคาย หลังจากนั้นส่งต่อข้ามไปยังสถานีท่านาแล้งสปป.ลาว และขนส่งต่อไปยังสถานีปลายทางที่ประเทศจีน ถือเป็นเที่ยวที่มากที่สุดของการส่งผลไม้ทางรถไฟ จากไทยไปจีน นับตั้งแต่ได้มีการส่งออกผลผลิตทางการเกษตร โดยทางรถไฟขนส่งสินค้าจากไทยไปจีน เป็นเที่ยวประถมฤกษ์มาแล้ว
การที่เราตัดสินใจร่วมมือกับบริษัท จีนและลาวในการขนส่งด้วยรถไฟความเร็วสูง เพื่อให้การดำเนินงานสะดวกรวดเร็วมากขึ้น ประหยัดต้นทุนประหยัดเวลาทำให้คุณภาพของสินค้า โดยเฉพาะผลไม้ของไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะดี แล้วก็น่าจะได้รับความนิยมจากตลาดของจีนมากขึ้น อย่างเช่น ทุเรียน มังคุด แล้วก็ลำไยคิดว่าต่อไปในอนาคต เส้นทางนี้น่าจะเป็นเส้นทางหลัก และเป็นเส้นทางสำคัญเลยสำหรับการกระจายตัวของไม่ว่าจะเป็นผลไม้ไทยหรือว่าสินค้าประเภทต่างๆ ของประเทศไทย ก็ทำให้พัฒนาระบบเศรษฐกิจของประเทศไทย แล้วก็คุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นค่ะ
การขนส่งผลผลิตทางการเกษตรผ่านทางรถไฟจากไทยไปจีนครั้งนี้ ถือเป็นการขยายความร่วมมือของผู้ประกอบการโลจิสติกของทั้ง 3 ประเทศให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น ซึ่งจะเป็นการช่วยลดต้นทุนการขนส่ง ทั้งเวลาและค่าใช้จ่าย และยังสามารถกระจายความเสี่ยงจากปัญหาการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์ ค่าขนส่งทางเรือที่แพง รวมถึงการจราจรที่แออัดจากเส้นทางขนส่งเดิม ส่งผลให้การขนส่งมีประสิทธิภาพมากขึ้น รองรับการขนส่งที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตต่อไป ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจทั่วโลกที่ต้องเผชิญกับราคาพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง บางประเทศขาดแคลนพลังงาน อันเนื่องมาจากสถานการณ์สงครามระหว่างรัสเซียและยูเครน ประกอบกับสถานการณ์โควิดในหลายประเทศดีขึ้นทำให้ความต้องการใช้พลังงานเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลต่อราคาเชื้อเพลิง ตลอดจนค่าครองชีพของประชาชนที่ปรับตัวสูงขึ้นทั่วโลกหลายคนคงสงสัยและอยากรู้ หากเปรียบเทียบราคาน้ำมันของไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน มันแตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไรบ้าง ต้องบอกว่าปัจจุบันที่ทำให้ราคาน้ำมันที่ขายในแต่ละประเทศแตกต่างกัน ก็คือโครงสร้างน้ำมันของแต่ละประเทศ แต่ละประเทศมีมาตรการภาษีและระบบการเก็บเงินเข้ากองทุน หรืออุดหนุนราคาพลังงานที่แตกต่างกัน อย่างบางประเทศที่น้ำมันถูก มาเลเซียหรือบรูไนจะเห็นได้ว่าเป็นประเทศผู้ผลิตน้ำมันทำให้นอกจากจะไม่เก็บภาษีเพิ่มแล้ว ยังมีนโยบายในการสนับสนุนราคาในประเทศ โดยรัฐบาลได้นำเงินที่ได้จากการขายน้ำมัน มาอุดหนุนราคาน้ำมัน ส่งผลให้ราคาน้ำมันในประเทศเหล่านั้น ถูกกว่าประเทศอื่น ๆ ที่ต้องนำเข้าน้ำมันนั่นเอง โดยของประเทศไทยต้องนำเข้าน้ำมันดิบ ซึ่งราคาขึ้นลงตามอัตราแลกเปลี่ยนเงินตรา มีต้นทุนเนื้อน้ำมันจากราคาหน้าโรงกลั่น อ้างอิงราคาตามตลาดสิงคโปร์ นอกจากนี้ยังต้องเสียภาษีต่างๆ ซึ่งหากเปรียบเทียบราคาน้ำมันเบนซินและดีเซลของไทยกับต่างประเทศในอาเซียน จะเห็นว่าราคาน้ำมันขายปลีกไทยไม่ได้เป็นราคาที่สูงที่สุด และที่สำคัญแต่ละประเทศต่างตระหนักถึงความสำคัญของความมั่นคงด้านพลังงาน โดยเฉพาะประเทศที่ต้องพึ่งพาการนำเข้าพลังงานเป็นหลัก ในประเทศไทย ปตท.ยังคงยึดมั่นดำเนินธุรกิจให้บรรลุพันธกิจดูแลความมั่นคงทางพลังงานของชาติ และได้ดำเนินมาตรการบริหารจัดการน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ รองรับความต้องการใช้ในประเทศอย่างเต็มความสามารถ ควบคู่ไปกับการดูแลสาธารณสุขและสังคม รวมถึงสนับสนุนด้านพลังงาน เพื่อแบ่งเบาภาระของภาครัฐและประเทศในระหว่างที่ยังมีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดสายพันธุ์ใหม่โอมิครอนอย่างต่อเนื่อง กลุ่มปตท.ยังคงยืนหยัดและขอเคียงข้างคนไทย เพื่อให้คนไทยและประเทศก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันโดยเร็วที่สุด
หลายคนเข้าใจว่าขับรถที่ความเร็วไม่สูงจะช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้ แต่ความจริงแล้วการรักษาความเร็วที่คงที่และสม่ำเสมอ เป็นปัจจัยหลักที่จะช่วยให้รถเราประหยัดน้ำมันได้ รถแต่ละคันประหยัดน้ำมันไม่เท่ากัน ดังนั้นขับช้าหรือขับเร็วก็กินน้ำมันเหมือนกัน เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและประหยัด
ไม่มีความช่วยเหลือใดที่เราเข้าไปไม่ถึงปภ.พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ภัยปภ.พร้อมช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทุกพื้นที่ปภ.พร้อมประสานความร่วมมือทุกเครือข่ายปภ.พร้อมก้าวสู่องค์กรชั้นนำด้านการจัดการสาธารณภัยเพื่อให้ทุกชีวิตปลอดภัยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพร้อมสร้างประเทศไทยปลอดภัยยั่งยืน
อกหักพี่พาผมไปทำหนังสือผ่านแดนทีผมอยากหนีไปลืมเธอ
เรื่องนี้ไม่ยาก
แค่เข้าแอป DOPA Citizen Service เปิด24 ชั่วโมงและไม่มีวันปิดช่วยลดขั้นตอนไม่ต้องมากรอกค่าขีด DOPA Citizen มีหลากหลายบริการก็ทำได้ง่ายมาก แค่นี้
บริการข้อมูลการขออนุญาตและจองคิวล่วงหน้าตลอด 24 ชั่วโมง ผ่าน DOPA Citizen Service อย่าลืมไปโหลดกันนะคะ
มื้อเช้าต้องเลือกกินของดีนะ
ใช่ นี่เลยไส้กรอกซีพี
ทำจากเนื้อสัตว์เต็มๆชิ้น อร่อย ไม่ผสมแป้ง
ไส้กรอกซีพีกินดีทุกเช้า
กลับเข้าสู่รายการ Triple M Magazine on Air ค่ะคุณผู้ชมคะเราฝากข่าวประชาสัมพันธ์ไปยังคุณผู้ชมทุกท่านค่ะท่านใดที่สนใจติดตามสกู๊ปตามรอยเท้าพ่ออยากดูย้อนหลังเพื่อสร้างแรงบันดาลใจอยากไปติดตามเทคนิคต่างๆของพี่น้องเกษตรกรที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินชีวิตและประสบความสำเร็จไปดูย้อนหลังกันได้ที่ YouTube Channel ช่องไลลาอินนะคะชื่อดิฉันเองแหละค่ะไปติดตามชมกันและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะเอาละค่ะในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามสกู๊ป ปลูกป่าปลูกธรรม รวมพลังอนุรักษ์ผืนป่าเพื่อแผ่นดิน ซึ่งนำโดยพระอาจารย์ววชิรเมธีและพระอาจารย์อารยัน รายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
โครงการปลูกป่าปลูกธรรมหรือพระอาจารย์เรียกง่ายๆว่า ปลูกรักให้กับแผ่นดินแม่ เรียกว่าปลูกรักพิทักษ์โลกเราทำโครงการนี้ขึ้นมาก่อนอื่นนะต้องปลูกธรรมลงไปก่อนถ้าคนมีธรรมแล้วคนก็จะร่วมกันปลูกป่าและดูแลป่าเองธรรมที่ว่านี้ก็คืออิทัปปัจจยตาแปลว่าสรรพสิ่งล้วนอิงอาศัยกันคือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยมันดำรงอยู่ได้เพราะว่ามันพึ่งพาอาศัยกัน เราทุกคนมีชีวิตอยู่ได้นะเพราะอาศัยสิ่งแวดล้อมอาหารที่เรากินอากาศที่เราหายใจเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เราสวมใส่แม้กระทั่งบ้านที่เราพึ่งพาอาศัยทุกสิ่งทุกอย่างน่ะมันมาจากดินน้ำฟ้าป่าเขาทั้งหมดทั้งสิ้นชีวิตเรานั้นเป็นหนี้สิ่งแวดล้อมถ้าเราตระหนักได้อย่างนี้เราก็จะช่วยกันฟื้นฟูดูแลสิ่งแวดล้อมโครงการนี้เรามีวัตถุประสงค์อย่างน้อย3ประการ 1. เพื่อน้อมรำลึก ถึงคุณของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้นตรัสรู้ในป่าประสูติในป่าสอนธรรมก็ในป่าและปรินิพพานก็ในป่าเราจะเห็นว่าหากไม่มีป่าก็ไม่มีพระพุทธเจ้า 2. ต้องการปลูกธรรมลงไปในใจคนให้คนเห็นคุณค่าของสิ่งแวดล้อมให้คนรักสิ่งแวดล้อมให้คนฟื้นฟูดูแลสิ่งแวดล้อมและ3ก็เป็นการเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระบรมราชินีของเรานั่นเอง พื้นที่ตรงนี้มีพื้นที่มากกว่า100ไร่เป้าหมายของพระอาจารย์อยากจะปลูกป่าให้ได้อย่างน้อย1ล้านต้นวันนี้เราได้พื้นที่ป่าเพิ่มขึ้นแน่นอนเลยหลังการปลูกวันนี้ไม่ต่ำกว่า1,000 ต้นฉะนั้นเราจะค่อยๆพัฒนาโครงการนี้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพระอาจารย์จะปลูกป่าอย่างนี้แหละนะเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีจน10 ปีข้างหน้าตรงนี้กลายเป็นปอดของกรุงเทพและปริมณฑลถ้าเราอยากให้เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ร่มเย็นเป็นสุขต้องช่วยกันปลูกป่าให้มากๆปลูกแล้วก็ต้องช่วยกันฟื้นฟูดูแลให้ดีถ้าสิ่งแวดล้อมอุดมสมบูรณ์ชีวิตคนก็มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขฉะนั้นก่อนปลูกป่าต้องปลูกธรรมลงไปในใจคนโครงการนี้อย่างน้อยทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้ก็จะได้ยินได้ฟังว่าสิ่งแวดล้อมนั้นสำคัญต่อชีวิตของเราอย่างไรและถ้าเราไม่ฟื้นฟูดูแลสิ่งแวดล้อมอันตรายที่รออยู่ข้างหน้าคืออะไรเมื่อคนเห็นว่าเราดำรงอยู่ได้เพราะสิ่งแวดล้อมคนจะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมและไม่เพียงแต่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเราต้องเพิ่มสิ่งแวดล้อมที่สดชื่นรื่นรมให้กลายเป็นสภาพแวดล้อมที่แสนสมบูรณ์ให้แก่คนทั้งโลกด้วย วันนี้พระอาจารย์ได้เชิญชวนลูกศิษย์ลูกหาว่าจากนี้เป็นต้นไปใครจะทำบุญฉลองวันเกิดนอกจากเป่าเค้กแล้วนะมาร่วมกันเปลี่ยนการเฉลิมฉลองวันเกิดเป็นเฉลิมฉลองด้วยการปลูกต้นไม้ อายุเท่าไหร่ปลูกเท่านั้นทำได้อย่างนี้นะภายในไม่กี่ปีบ้านของเราหมายถึงเมืองไทยของเราจะมีป่าเพิ่มขึ้นมากมายมหาศาลเลยทีเดียว
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคส่งมอบปูป้าปลั๊กเต้ารับสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าให้กับวัดโบสถ์โดยมีนายกฤษดาพงษ์เสริมผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดปทุมธานีส่งมอบเต้ารับสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าให้กับวัดโบสถ์จำนวน10เครื่องมีพระราชวรเมธาจารย์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีเจ้าอาวาสวัดโบสถ์เป็นผู้รับมอบณวัดโบสถ์อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีโดย PEA ได้ดำเนินการติดตั้งบริเวณอาคารจอดรถของวัดทั้งสองอาคารเพื่อให้บริการแก่ประชาชนที่มาประกอบกิจกรรมทางพุทธศาสนาภายในวัดซึ่งผู้ใช้งานยานยนต์ไฟฟ้าทุกคนสามารถใช้งานผ่าน www.pupaplus.com เพียงสแกน QR Code ที่หน้าเครื่องระบบของปูป้าปลั๊กจะคำนวณระยะเวลาและปริมาณพลังงานไฟฟ้าที่ได้รับได้อย่างแม่นยำสะดวกต่อการใช้งาน
เพื่อเป็นการรองรับการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าของประชาชนในอนาคต การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจึงเล็งเห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะครับ จึงได้จัดทำโครงการติดตั้งเต้ารับไฟฟ้าทั่วประเทศนะครับ เพื่อรองรับ EV หรือยานยนต์ไฟฟ้าในอนาคต ตอนนี้เราดำเนินการทั่วประเทศไปแล้วหลายร้อยเครื่องนะครับ มีการกระจายออกไปเกือบทุกจังหวัดขอให้มีความมั่นใจว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีแหล่งพลังงานรองรับรถ EV ได้อย่างดียิ่งครับ
สมาคมผู้รับจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศร่วมกับบริษัทลาว International Trucker and Freight Forwarder Association ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการพัฒนาความร่วมมือและการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านการขนส่งโดยมีนายวิทูลสันติบุญยรัตน์นายกสมาคมผู้รับจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศพร้อมด้วยนายสุวิทย์รัตนจินดาประธานกิตติมศักดิ์สมาคมและมิสเตอร์สาครพิลางามนายกสมาคมลิฟฟ้าลงนามร่วมกันโดยได้รับเกียรติจากนายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และมิสเตอร์อุเดชสุวรรณวงศ์ประธานสภาหอการค้าและอุตสาหกรรมแห่งชาติสปป.ลาวร่วมเป็นสักขีพยานณโรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพมหานครซึ่งการลงนามในครั้งนี้เป็นความร่วมมือกันในการพัฒนาพื้นที่ free zone ในเวียนเทียนโลจิสติกพาร์คโดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความร่วมมือในการอำนวยความสะดวกด้านการขนส่งและพิธีการศุลกากรข้ามแดนและส่งเสริมการขนส่งทางรถไฟลาวจีนเพื่อสร้างโอกาสทางการค้าและโลจิสติกร่วมกันในอนาคตต่อไป
โปรตีนดีดีกินได้ทุกวัน กินไข่ต้มซีพีโปรตีนดีดีกินได้ทุกวัน กินไข่ต้มซีพีจะมื้อเช้ามื้อสายกินตอนไหนก็ได้ หิวเมื่อไรก็กินง่ายๆ โปรตีนดีดีกินได้ทุกวัน กินไข่ต้มซีพีโปรตีนดีดีกินได้ทุกวัน กินไข่ต้มซีพี ไข่ต้มซีพีทุกวัน จัดเลย
ไม่มีความช่วยเหลือใดที่เราเข้าไปไม่ถึงปภ.พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ภัยปภ.พร้อมช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทุกพื้นที่ปภ.พร้อมประสานความร่วมมือทุกเครือข่ายปภ.พร้อมก้าวสู่องค์กรชั้นนำด้านการจัดการสาธารณภัยเพื่อให้ทุกชีวิตปลอดภัยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพร้อมสร้างประเทศไทยปลอดภัยยั่งยืน
บ้านนั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละอาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆวันนี้ถูกหลายอยู่นะส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
กลับเข้าสู่รายการ Triple M Magazine on Air ค่ะ คุณผู้ชมเห็นดิฉันสวมใส่แมสสีสวยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นฝีมือของพี่ๆชมรมคนพิการจังหวัดยโสธรนะคะ มีวางจำหน่ายที่สวนพ่อหม่องคาเฟ่กลางทุ่งนา หลังโลตัสยโสธรและที่สำคัญมีงานฝีมือหัตถกรรมต่างๆ วางจำหน่ายด้วยนะคะ ไปอุดหนุนกันเยอะๆค่ะ หรือจะอุดหนุนผ่านเพจรายละเอียดตามนี้ได้เลยนะคะ ไปสร้างรายได้ให้กับพี่ๆชมรมคนพิการจังหวัดยโสธรกันค่ะ เอาละค่ะในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามการสัมภาษณ์ ผู้บริหารกรมการปกครอง เกี่ยวกับประเด็นในการขับเคลื่อนสนองนโยบายของรัฐบาล จะเป็นประเด็นอะไรกันนั้นไปติดตามชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
กระทรวงมหาดไทยได้กำหนดกิจกรรมต่างๆเป็นการพิเศษเนื่องในโอกาสสถาปนากระทรวงมหาดไทยครบ 130 ปีในวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2565 เพื่อร่วมน้อมรำลึกถึงคุณูปการอเนกอนันต์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพองค์ปฐมเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยโดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทยจัดกิจกรรมลักษณะพิเศษ Extra Job เน้นการดำเนินกิจกรรมที่เป็นสาธารณประโยชน์และสามารถตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนอย่างมีประสิทธิผลและประสิทธิภาพสอดคล้องกับบริบทของการเปลี่ยนแปลงทั้งในระดับประเทศและระดับโลกกรมการปกครองได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจึงน้อมนำแนวทางศาสตร์พระราชาในการแก้ไขปัญหาที่สำคัญในพื้นที่และเห็นว่าสิ่งสำคัญที่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาสำคัญในพื้นที่นั้นผู้นำชุมชนจะต้องมีความรู้ความเข้าใจ ตามแนวทางศาสตร์พระราชา และการตระหนักถึงปัญหา จึงจะสามารถนำประชาชนในพื้นที่ ให้สามารถพัฒนาและแก้ไขปัญหาในพื้นที่ได้ และเพื่อเป็นการตอบสนองโอกาสพิเศษครั้งนี้ กรมการปกครองจึงได้จัดกิจกรรม การจัดทำฝายชะลอน้ำและการปลูกต้นไม้ปลูกป่าขึ้น ภายใต้แนวคิด รักน้ำฟื้นป่าโดยเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมา นายธนาคมจงจิระ อธิบดีกรมการปกครอง ได้เป็นประธานในพิธีคิกออฟโครงการ รักน้ำฟื้นป่า ฉลอง 130 ปี แห่งการสถาปนากระทรวงมหาดไทย ณ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ตำบลปางหินฝน อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีปลัดจังหวัด นายอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม
เนื่องจากโครงการฉลอง 130 ปีกระทรวงมหาดไทย ซึ่งกรมการปกครองก็ได้เสนอโครงการในการสร้างฝายชะลอน้ำ 130 อำเภอ ซึ่งแต่ละอำเภอก็สมัครมาที่จะทำโครงการนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนื่องจากเห็นความสำคัญของการมีฝายในการชะลอน้ำที่จะทำให้เกิดความชุ่มชื้นทำให้ป่านั้นมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้น โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่เฉลิมฉลอง 130 ปี ซึ่งถือว่า 130 อำเภอนั้น แต่ละอำเภอนี้ก็มีเป้าหมายในการทำฝายแตกต่างกัน บางอำเภอเป็น100ฝาย อย่างวันนี้ก็เราได้มาทำทั้ง 3 แบบนะครับ ก็เป็นตัวอย่างให้แต่ละอำเภอและแต่ละพื้นที่ได้ใช้เป็นตัวอย่างในการทำฝาย ซึ่งโครงการนี้ไม่ได้ใช้งบประมาณของรัฐบาลเลย ก็ใช้งบประมาณจากการกุศลนะครับของแต่ละอำเภอหรือจิตศรัทธาของแต่ละอำเภอ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่เฉลิมฉลอง แล้วก็เป็นโครงการที่คืนความชุ่มชื้นให้กับป่าตอบสนองพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ด้วยนะครับ ก็เป็นการสืบสานรักษาต่อยอด แค่เราเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับป่าก็เกิดประโยชน์แล้ว นอกจากนั้นเราก็สามารถชะลอน้ำนะครับทำให้น้ำเนี่ยหนึ่งก็คือทำให้มีน้ำในช่วงน้ำแล้ง หรือในช่วงฝนตกเยอะๆก็สามารถชะลอไม่ทำให้เกิดอุทกภัยเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะคิดเป็นตัวเลขไม่ได้นะครับ แต่เราคิดว่าเป็นประโยชน์มหาศาลให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
กิจกรรมรักน้ำฟื้นป่า เนื่องในโอกาส 130 ปี แห่งการสถาปนากระทรวงมหาดไทย กำหนดกลุ่มเป้าหมายในการจัดกิจกรรมไม่น้อยกว่า 130 อำเภอทั่วประเทศ โดยพิจารณาจากพื้นที่ที่มีความพร้อมในการดำเนินการ หรือที่มีความจำเป็นในการจัดทำฝายชะลอน้ำและการปลูกต้นไม้ปลูกป่า โดยดำเนินการสำรวจสภาพพื้นที่ และเลือกรูปแบบของฝาย เน้นการใช้วัสดุที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเลือกใช้วัสดุธรรมชาติ และการไม่ใช้งบประมาณ ส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีส่วนร่วมดำเนินการสร้างฝาย และการบริหารจัดการทรัพยากรป่าไม้ในท้องถิ่น ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ติดตามผลการก่อสร้าง รวมทั้งการบำรุงซ่อมแซมรักษาฝาย ให้มั่นคงแข็งแรงต่อไปในระยะยาว กิจกรรมนี้กำหนดเสร็จสิ้นภายในเดือนธันวาคม 2565 โดยมีอำเภอที่มีความพร้อม สนใจเข้าร่วมกิจกรรมรวมทั้งสิ้น 48 จังหวัด 130 อำเภอทั่วประเทศ ซึ่งมุ่งหวังว่าจะเป็นต้นแบบการฟื้นฟู และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนต่อไป เพราะหน้าที่ของฝ่ายปกครองคือทำให้ประชาชนทุกข์น้อยลง สุขมากขึ้น กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้ประเทศไทยก็ทำการเปิดประเทศแล้วนะคะ เรามีรอยยิ้มต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้ว และที่สำคัญถ้าหากเป็นนักท่องเที่ยวในเมืองไทย ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ไปกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากเที่ยวในเมืองไทยได้ทั่วทุกภาค เมื่อไปแล้วอย่าลืมนะคะ สวมใส่แมสนะคะ พกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเป็นประจำ แล้วก็ที่สำคัญเข้าถึงบริการวัคซีนให้ครบ เพื่อป้องกันโควิด -19 แล้วก็เที่ยวอย่างสนุกด้วยค่ะ เอาละค่ะวันนี้ Triple M Magazine on Air เวลาหมดลงแล้ว พบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลาดีๆ 13:35 น.ถึง 14 น.ทางททบ 5 สำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ